ทุกคนวิวดีมากๆ อากาศดี ถึงแม้จะเหงื่อหยด แต่ก็อาจดี มาการมาปิกนิกในอุณหภูมิประมาณ สามสิบห้า องศา ก็ดีนะ ดี สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nopchic Official นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนหลวงรเก้าค่ะทุกคน คือตั้งแต่วันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพามาที่สวนหลวงรเก้ากันนะคะ แล้วเราเชื่อว่าสมัยเนี้ยทุกคนเวลาไปไหนอ่ะก็จะแบบเอออยากถ่ายรูป แต่ก็ไม่ได้รูปที่อยากได้ใช่ไหม วันนี้เราก็เลยเอาทริคง่ายๆ ที่จะมาเปลี่ยน beginner ให้เป็น professional กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปถ่ายอะไรกัน เดี๋ยวเราไปหาวิวกันก่อนนะคะ ไปเลย ทริคข้อแรกนะคะทุกคนง่ายมากๆ แค่ให้ทุกคนแอ๊บเผลอค่ะ ฟังไม่ผิดแอ๊บเผลอ เพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่แอ๊บนะทุกคน แล้วเราเผลอจริงอะตาย คือทุกคนอาจจะมีแบบบางคนเออสวยจริงแอ๊บสวย แต่นบเป็นหนึ่งคนที่เผลอแล้วตายนะคะ วิธีการแอ๊บเผลอง่ายๆเลยทุกคน สมมติเราทำอะไรอยู่สักอย่าง แล้วมีคนเรียกเราแบบ ฮะ หรือว่าเอ๊ะ หรือเราอาจจะหนังสืออยู่ สมมติเรามีหนังสือนะทุกคนสมมติ แล้วก็มีคนเรียกเรา อะไรอย่างนี้ หรือเราอาจจะแบบกินข้องกินข้าว หรือว่าเดินเดินอยู่นะทุกคน เราก็อาจจะแบบ มีคนเรียก หรือทำเป็นแบบคุยกับแม่ซื้อ คือเราต้องแอ๊บเผลอนะทุกคน ทำให้ภาพมันดูเหมือนแบบเราไม่ได้มองกล้องตลอดเวลานะคะ สำหรับทริคข้อที่สองนะคะทุกคน เราจะมาทำยังไงให้เราดูขายาวมากๆ คือไม่ว่าเราจะความสูงเท่าไหร่เราสามารถโกงความสูงของเราได้ ทริคง่ายๆนะคะทุกคน เวลายืนหรือเวลาเดินเนี่ย ให้เราเขย่งขา ฟังไม่ผิดค่ะ เขย่งขา คือภาพที่ได้มันออกมาอาจจะแบบเฮ้ย เขย่งขา แต่ความเรียวของขาเราอะค่ะ ชนะทุกสิ่ง ทุกคนนะคะ ก็แค่ยื่นขาออกไป เขย่งขา ทำเป็นเหมือนเดินอะไรเงี้ย หรือบางทีทุกคนอาจจะแบบจิกขาให้ขาหน้าเราอะดูยาวขึ้นนะคะ หรืออีกทริคหนึ่งง่ายๆเลยก็คือทุกคนอะถ่ายช้อนโดยการที่อาจจะให้พื้นนะคะอยู่ติดกับปลายเท้ามากที่สุดนะ แล้วก็เหลือที่ข้างบนบนฟ้าเอาไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวนบจะขึ้นภาพเป็นตัวอย่างให้ดูนะ สำหรับข้อที่สามนะคะทุกคน การถ่ายรูปเนี่ยนบมองว่าเราอ่ะควรจะถ่ายให้มันมี movement มากขึ้น คือถ้าเราถ่ายแค่มองกล้องธรรมดาอย่างเงี้ย มันอาจจะดูน่าเบื่อเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการขยับจับหรือทัดหู จับต้นไม้ หรือถ้าสมมติเราอยู่ร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะแบบเออทำเป็นแบบหยิบช้อนส้อมกินข้าวอะไรมากกว่าแค่ถ่ายแค่มองกล้องธรรมดานะคะ หรือ movement อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนให้ตากล้องของตัวเองอะถือกล้องนิ่งๆไว้เลยก็ได้ แล้วก็กดรัวๆๆๆเลยนะคะ ซึ่งเราอะมีหน้าที่แค่เดินนะทุกคน เราก็คือเดินผ่านหน้ากล้องไป แล้วเราอะค่อยกลับมาเลือกกันว่ารูปที่ได้รูปไหนที่เราเดินสวยที่สุดจ้า ตอนนี้เราอยู่บนเป็ดแล้วนะคะทุกคน หวังว่าทริปวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนบ้างนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นบด้วยนะคะ ทริปหน้านบจะไปไหน เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย